إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพบที่2ครับกับยะตีมรับอรุณครับวันศุกร์และก็ศุกร์นะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เป็นวันที่อัลลอฮ์ให้เป็นซัยยิดุลอายามเป็นนายของบรรดาวันทั้งหลายนั่นก็คือวันศุกร์ครับวันที่ผู้ศรัทธาชายจะไปรวมกันที่มัสยิดตอนนี้เราละหมาดที่มัสยิดได้อย่างสบายแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์นะครับไม่มีข้ออ้างอื่นแล้วนะครับละหมาดที่พึงพายที่สุดของผู้ชายเนี่ยนั่นก็คือการสนับสนุนให้ไปละหมาดที่มัสยิด อันแสดงออกถึงความผึ่งผาย ครับลูกผู้ชายร่างกายกำยำไปละหมาดที่มัสยิดนะครับแต่ท่านนบีบอกว่าประดับบ้านด้วยกับละหมาดนะนั่นเป็นละหมาดสุนัตต่างๆนะครับที่พึงกระทำได้ที่บ้านแต่ผู้หญิงละหมาดที่บ้านของเธอนั้นดีที่สุดผลบุญคุณค่าไม่แตกต่างไปกว่าการละหมาดญะมาอะห์ของผู้ชายที่มัสยิด นะครับตอนนั้นใครที่ต้องการที่จะให้เป็นที่พึ่งผาย นะครับ ส่วนแล้วครับไปละหมาดที่มัสยิดด้วยกันนะครับไปละหมาดที่มัสยิดวันนี้วันศุกร์ดูอานะครับพี่น้องครับดูอาเท่าที่พี่น้องต้องการนะครับ ซิกรุลลอฮ์อ่านอัลกุรอานนะครับอ่านซูเราะห์อัลกะฮ์นะครับจะอ่านจบ ทั้งซูเราะห์ครับหรือจะส่วนหนึ่งส่วนใดก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์จะทรงตอบรับดุอาของผู้ที่ ทำปฏิบัติอามานความดีนะครับในวันศุกร์นะครับ ตอนนี้เราชิดกันเราละหมาดร่วมกันพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อิสลามได้สนับสนุนส่งเสริม นะครับ การที่จะแก้ไขปัญหาในสังคมได้ในง่ายนิดเดียว ไม่ต้องมี how to วิธีการต่างๆการแก้ไขปัญหาสังคมให้เกิดความรักใคร่กันปรองดองสมัครสมานสามัคคีไม่มีเรื่องอื่นหรอกครับ เว้นแต่การที่เขานั้นยืนละหมาดด้วยกันแล้วก็ชิดกันไหลอันกติบเป็นกติบอัลกอดัมเป็นกดัมไหลชิดไหล เท้าชิดเท้าตะตุ่มชิดกันเนี่ยพี่น้องครับนั่นแหละคือวิธีที่จะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันนบีพูดถึงว่าการแตกแยกกันในสังคมเนี่ยต้องไปดูด้วยเหมือนกันนะการไม่พึงประสงค์กันไม่รักใคร่กันไปดูที่การละหมาดนั่นแหละครับถ้าหากว่าเท้าชิดกันชัยฏอนจะไม่เข้ามาแทรกไหล่ชิดกันชัยฏอนจะไม่มาแทรก วิธีที่จะทำให้เกิดความรักกัน ในสังคมก็คือการยืนละหมาด ชิดกันนะครับนี่คือการวิธีการแก้ไขตามรูปแบบที่ท่านนบีได้บอกกับเราเป็นเรื่องที่ดีครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่รักของเราครับเดี๋ยวไม่นานนี้เราเดี๋ยวเร็วนี้เราจะมีเรื่องของการวิ่ง นะครับ พี่ได้วิ่งน้องได้เรียนนะครับให้กับลูกๆกำพร้านะครับที่บ้านหทัยรักเนี่ยคุณผู้ชมครับมีลูกๆกำพร้าประมาณรวมๆไปแล้วทั้งคุณครูแม่ด้วยนะครับเด็กเหล่านี้นะครับอยู่ที่บ้านหทัยรักซอยหทัยราษฎร์50บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ฟูมฟักอิสลามให้กับเธอเหล่านั้นที่เป็นลูกกำพร้า นะครับ แล้วก็เด็กเหล่านี้ก็จะได้รับการอุปการะนะครับให้การ ช่วยเหลือจากโรงเรียนต่างๆก็เช้าก็จะมีรถมารับนะรับลูกๆไปนะครับไปเรียนหนังสือตามโรงเรียนต่างๆนะครับอยู่ในละแวกหนองจอกบ้างคูขวาไสกงดินหรือใกล้ๆนี้บ้าง แล้วเป็นเด็กกำพร้าทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่ให้การสนับสนุนดูแล กับลูกๆนะครับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าดำเนินงานมาประมาณสัก20กว่าปี ใครที่เป็น เรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ของรายการวิทยุนะครับ เสียงศรัทธาชนนะครับก็จะเนี่ย20 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นวิทยุนะครับแล้วก็เราก็ได้รับรู้ข่าวสารถึง เรื่องของการช่วยเหลือดูแลเด็กกำพร้านะครับ จนกระทั่งมูลนิธิศรัทธาชนปัจจุบันก็คณะกรรมการนะครับของมูลนิธิศรัทธาชนทุกท่านขอขอบคุณกับความห่วงใยการดูแลการเอาใจใส่ของท่านผู้ชมท่านพี่น้องที่รักของเราครับที่ให้การสนับสนุนดูแลช่วยเหลือลูกๆกำพร้านะครับขอบคุณนะครับท่านร้อยเอกพรชัยวยศิลป์หรือท่านผู้กองฟารุกผู้ใหญ่ใจดีก็ดูแลอยู่นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเม็ดเงินที่ท่านพี่น้องท่านผู้ชมได้ให้การสนับสนุนก็นำไปสู่การดูแลเด็กกำพร้าคนยากจนเหนือใต้อีสานออกตกเนี่ย เด็กกำพร้านี่ประมาณสัก2,000 หรือ 3,000 คนนะครับก็รวมถึงผู้ที่เป็นคุณปู่คุณย่าบางคนเนี่ยคุณผู้ชมครับเวลาไปลงพื้นที่จะเห็นถึงความยากลำบากเราทานอาหารมื้อหนึ่งบางทีนะครับอ๋อนะครับอันนี้ก็ไม่ว่าการเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะทานอาหารเอาวันนี้ไปทานชาบูไปทานปิ้งย่างนะครับ โอ้ยลงเฟซ วันนี้ทานอาหารวันนี้กินอะไรดีฟังเฟซก็ทำแล้วก็ไม่ว่าการเป็นเรื่องส่วนตัวแต่พี่น้องท่านผู้ชมครับบางทีคนที่เขาหิวเนี่ย มันก็น่าเห็นใจนะคนที่เขาไม่มีโอกาสได้รับประทานอาหารแบบนี้ โดยเฉพาะเด็กกำพร้าคนยากจนพี่น้องครับฉะนั้นเวลาลงเฟซลงไลน์เนี่ย ก็ไม่ว่ากันครับเป็นเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าแหมคนเรียกลูกกำพร้าคนยากจนดีเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้กินหรอกนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ต้องให้ความสนใจเหมือนกันนะครับและก็ เด็กกำพร้าคนยากจนใช่ไหมครับแล้วสำหรับยาตีมล่ะ ยาตีมเนี่ยก็จะเห็นตอนต้นรายการพี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าน้องๆทีมงานนะครับที่เดี๋ยวนี้มีลูกนะครับลูกกันคนละคน2คน3คนแล้วนะครับเนี่ยเป็นน้องๆทีมงานที่อยู่หลังกล้องหลังไมค์ล้วนแล้วแต่เป็นมดงานล้วนแล้วแต่เป็นที่อยู่เบื้องหลังขับเคลื่อนนะครับให้ยาตีมได้มีโอกาสได้เดินหน้าต่อไปนะครับไม่ใช่หมายความว่าคนที่อยู่หน้าจอจะมีความสำคัญทั้งหมดไม่ใช่ แต่ผู้ที่อยู่หลังจอนะครับน้องตัดต่อน้องทีมงานออกพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยท่านจะถามถ้าถามเรื่องเงินเดือนพี่น้องครับมันก็อาจจะต่ำน้อยกว่าเงินเดือนแรงงานขั้นต่ำนะแต่ทุกคนอยู่กันด้วยกับความรักอัลลอฮ์ครับ อยู่กันแบบนี้นะครับอยู่กันก็เพื่อที่จะให้ยาตีมได้เดินหน้าต่อไปฉะนั้นรายได้ของยาตีมพี่น้องครับท่านพี่น้องจะเห็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ของบัญชีธนาคารพี่น้องครับอาจจะ5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องก็สามารถที่จะโอนเข้ามาได้นะครับติดต่อกับทางทีมงานได้เลยนะครับหรือโอนเข้ามาเลยแล้วก็แจ้งยอดที่หลังว่าเอ๊ะฉันบริจาคมา50 บาท100 บาท200 300นะอะไรประมาณนี้หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ยาตีมพี่น้องครับนั่นก็คือการสั่งซื้อสินค้ากับยาตีมอาจจะแพงบ้างถูกบ้าง อัลฮัมดุลิลละห์ครับหลายคนบางคนบอกว่าแซวกันด้วยกับความรักกันนะยาตีมนะครับยาเต็มทีวีอันนี้ไม่ว่ากันครับก็ยอมรับนะครับว่าจะเต็มทีวีจริงๆเพราะว่ารายได้ที่เราได้มาเราเป็นองค์กรที่ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากใครแต่เป็นองค์กรที่มุ่งหวังมุ่งเน้นที่จะให้การเผยแพร่อิสลามดำเนินต่อไปฉะนั้นการขายสินค้าสั่งซื้อสินค้านั่นก็เป็น อีกทางหนึ่งที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะช่วยเหลือยาตีมครับทุกๆการซื้อก็คือการให้นั่นเองนะครับให้ยาตีมได้เดินหน้าต่อไปและจะอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมครับว่าการสมัครเป็นสมาชิกกับยาตีมนะครับ1 ปีเนี่ย 1,500 บาท 1 ปี 1,500 บาทวันหนึ่งไม่ถึง5 บาทครับ วันหนึ่งไม่ถึง5 บาทแต่หากแต่ว่า1 ปี 1,500 บาทเพียงแค่ของขวัญฮาดิยะห์ที่ทางยาตีมได้มอบให้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ก็ราคา ก็เท่ากับ 1,500 เกือบหรือก็เท่ากับ 1,500 บาทนะครับแล้วเวลาซื้อสินค้าก็จะมีสิทธิพิเศษและขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับดูแลนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางยาตีมนะครับรายการยาตีมรับอรุณก็เรียนกับท่านผู้ชมครับว่ามีเรื่องของโฆษณาในช่วงโฆษณาก็เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนครับเริ่มตั้งแต่ราคาเล็กๆน่ารักน่ารักครับยังไงก็สนใจไงก็ติดต่อผมได้นะครับโดยเป็นเรียกออกตัวเลยนะครับการสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์การบอกข่าวถึง สินค้าของท่านผู้ชมนะครับโดยประมาณนั้นนี่คือเรื่องที่นำมาฝาก สักครู่เนี่ยพี่น้องก็ถามครับถามก็มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เรื่องที่ดีครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เอ๊ะแล้วก็ยังไงอ่ะผู้หญิงเนี่ยนะครับผู้หญิงรู้สึกจะน้อยใจไหมอ่ะเวลาที่พูดถึงอะไรล่ะว่าโอ้นะครับเดี๋ยวฮูรุนอีนจะไปแย่งสามีอันเป็นที่รักของเธอในสวรรค์นะครับมีหะดีษวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะพี่น้องครับ จากท่านมุอาซบินญะบัลอันซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ในหะดีษของท่านนบีเนี่ยพี่น้องครับในวจนะของท่านนบีบอกว่าอย่างไร ลาตุซิมรออาตุนซาวญะฮาอิลลากอละซาวญะตุฮุซาวญะ ตุฮุ มินันฮูรินอีนนะครับในหะดีษบอกอย่างไรครับจากท่านมุอาซบินญะบัลบอกว่าอย่าสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้สามีอันนี้หมายถึงสามีที่มีอิสลามนะสามีที่ศรัทธาเพราะหญิงที่ศรัทธากับชายที่ศรัทธาอยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีภรรยาคนใด นะรู้สึกจี๊ดหน่อยนะกับมุสลิมที่ฟังหะดีษนี้นะไม่มีภรรยาคนใดที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจแก่สามีนอกจากนางฟ้าที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าบิรันดารีในภาษาเดิมๆที่เราเรียกก็ตามแต่คำที่ถูกต้องก็คือฮูรุนอีนฮูรุนอีนเป็นใครก็คือชาวสวรรค์นั่นแหละครับ นะครับฮูรุนอีนจะกล่าวว่าเธอจงอย่าสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่เขาหมายถึงสามีที่ศรัทธานี่ครับมีคำกล่าวคำรำพึงของฮูรุนอีนนะ บอกว่ามิฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงสาปแช่งเจ้าที่จริงแล้วเขา นั่นหมายถึงว่าสามีขณะที่จะยังมีชีวิตอยู่แท้จริงแล้วเขาในศาสนาของเจ้าเป็นเพียงผู้ผ่านทางเท่านั้น ไม่นานนะเขาจะจากเจ้าและเขาจะมุ่งมาสู่เรานั่นคือคำรำพึงของฮูรุนอีนะครับหะดีษอันนี้นะครับท่านอิหม่ามอิบนุมะญะห์ อิหม่ามติรมิซีนะครับได้บันทึกไว้แล้วก็บันทึกฮัสซันนะครับจากตัรกีบวะตัรฮีบนะครับเล่ม3หน้าที่58นะครับ แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อนะครับหน้าที่ของ สามีภรรยาที่ดีต่อกันอันนี้ก็นำมาฝากเรื่องหนึ่งครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของสามีภรรยาเรื่องของการให้กำลังใจท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินหะดีษนี้มาบ้างแต่เราย้อนไปอีกนิดหนึ่งนะครับให้กำลังใจกว่าความประเสริฐในฐานะสตรีในฐานะของลูกสาวใครที่มีลูกสาวเลี้ยงดูลูกสาวให้ดีเลยนะครับ ในหะดีษของท่านหญิงไอชาที่รายงานนะครับอันอาอิชาตะซาวยันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยาอัมรออะตุนฟะมะอะฮา ฮับนะตับนับนาตานีละฮาตัสอาลูนีฟะลัมตะญิดอินดีชัยอันฆอยรอตัมรอตินวาฮิดะตินฟะอักตัยตุฮาอียาฮานะครับในหะดีษพูดอย่างนี้ครับ ภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ชื่อท่านหญิงไอชาอุมมุลมุมินีนอัตตอฮาเราะห์อุมมุลมุมินีนนะครับ บอกว่ามีหญิงนางหนึ่งมาหาคือมาหาท่านหญิงไอชานะครับแล้วก็ มาหาฉันพร้อมกับลูกสาวสองคนจากนั้นนางได้ขอบางสิ่งจากฉันซึ่งไม่ได้ขอให้กับตัวของเธอ เธอขอให้กับใคร ซึ่งฉันไม่มีสิ่งใดท่านหญิงไอชาไม่มีอะไรบ้านของท่านนบีมีเพียงอินทผลัมเม็ดเดียว ผลเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นครับฉันจึงยื่นให้นางไปนางรับประทานอินทผลัมไปแล้วก็แบ่งนางได้รับอินทผลัมไปแล้วครับขอโทษ แล้วก็แบ่งให้ลูกสาวสองของนางทั้งสองมี1เมล็ด1เม็ดของอินทผลัม แล้วเธอก็บิอินทผลัมออกเป็น2ชิ้นเป็น2ซีกแล้วก็ให้กับลูกแล้วเธอกินไหมเธอไม่ได้กินแต่ความรักที่ท่วมท้นในหัวใจความเป็นห่วงเป็นใยลูกนะครับขณะที่นางไม่ได้กินอินทผลัมแม้แต่น้อยจากนั้นนางจึงลุกขึ้นพร้อมกับลูกสาวและเดินจากไป ต่อมาท่านหญิงอิชารออันฮาอุมมุลมุอมินีนก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังนะครับเล่า ท่านนบีบอกอย่างไร ให้กำลังใจกับมุสลิมะกับคนแม่คุณแม่นะครับอาชีพแม่นะครับอาชีพนี้ถ้าเป็นใครเป็นอาชีพแม่เนี่ยไม่มีนะครับตอกบัตรออกก็ไม่ได้เว้นแต่วันตายนะครับที่จะสละตำแหน่งในความเป็นแม่นะครับ ผู้ใดก็ตามที่ถูกทดสอบด้วยเหตุจากลูกๆหญิงด้วยการทดสอบหนึ่งหมายถึงความยากลำบากในการเลี้ยงดู ยากลำบากในการเลี้ยงดูแล้วเขาก็เผชิญกับความดีแน่แท้ความดีนั้นจะกางกั้นเขาจากไฟนรก นี่เห็นไหมครับว่าชีวิตคู่ความเป็น ลูกนะครับที่เลี้ยงดูนะครับลูกหญิง ลูกชายก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยท่านั้นเราเห็นนะครับว่าความยากลำบากของหญิงม่ายคนกำพร้าคนยากจนเหล่านี้บางทีเห็นไหมครับว่ารอยยิ้มแทบจะไม่มีบนใบหน้านั่นเป็นหน้าที่ของเรานะครับเรา ซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ซื้อความพอพระทัยจากเราด้วยกับการบริจาคนะบริจาคให้กับคนยากจนคนขัดสนนั่นแหละครับซื้อความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ด้วยกับการดูแลให้การสนับสนุนกับคนกับเด็กกำพร้าคนต่างๆเหล่านี้ เพราะดูอาของเขาเราหวังจากดูอาของลูกๆเหล่านี้เป็นดูอาที่บริสุทธิ์ครับดูอาของคนที่ยากจนขาดสนคนที่มีความทุกข์เนี่ยเชื่อมั่นอินชาอัลลอฮ์เป็นดูอาที่บริสุทธิ์นะครับเสียงหัวเราะของคนรวย เสียงหัวเราะของคนที่มีอำนาจ กับเสียงหัวเราะของคนจนเนี่ยแตกต่างกันเห็นไหมคนรวยๆคนที่มีอำนาจคนที่ถูก นับหน้าถือตานะครับในสังคมเห็นไหมครับบางทีเพียงแค่สะกิดคำออกมาคำหัวเราะกันทั้งโต๊ะประชุมก็มีหัวเราะกันทั้งกลุ่มบางทีเรื่องไม่น่าจะหัวเราะก็หัวเราะได้เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนรวย เพราะเขาเป็นคนที่มี ตำแหน่งใช่ไหมครับแต่เสียงหัวเราะของคนจนๆเนี่ยเคยมีใครที่จะทำให้เขาเป็นสาเหตุของคน ของเสียงไหมของ ใบหน้าที่เปื้อนยิ้มไหมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมคนรวยๆนะครับบางทีทำอะไรก็ไม่ผิดนะครับอะไรประมาณนี้หัวเราะได้เสียงดังอันนี้ก็เห็นในทั่วๆไปในสังคมนะครับโดยมากมายโดยประมาณนั้นเพิ่มเสียงหัวเราะเพิ่มรอยยิ้มให้กับลูกกำพร้าคนยากจนนะครับคุณผู้ชมครับ ผมนำเรียนกับคุณผู้ชมนี่อีกเรื่องหนึ่ง การที่เราบอกว่าโปรไฟล์ของผู้ชายโปรไฟล์ของสามีที่ดีเนี่ย ไม่ต้องพึ่งความร่ำรวยอะไรเลยเว้นแต่มีมารยามีศาสนามีมารยาทท่านอุมัรอิบนุคอตอบซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอุมัรเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สองครับ เป็นคุณพ่อของท่านหญิงฮัฟซารอฎิยัลลอฮุอันอุมมุลมุมินีนนะครับท่านหญิงฮัฟซอนั้นเป็นภรรยาของท่านนบีนะครับคนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอุมัรเนี่ยเวลาท่านเป็นผู้ ดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์หรือผู้ปกครองประชาชนนะครับเสื้อของท่านเนี่ยนับรอย ขาดไม่หมดนะครับเยอะมากเลยลูกของท่านทั้งหมดนะเล่านิดนึงท่านอุมัรเวลาเมื่อท่าน ได้ปกครองเนี่ย เท้าความไปนิดนึงนะครับ ท่านเคยพูดกับประชาชนเพราะประชาชนเนี่ยกลัวท่านมากเพราะท่านอุมัรเป็นคนที่ขึงขังเป็นคนที่จริงจังเพียงแค่ได้ยินชื่อทุกคนก็กลัวแล้ว นะครับ แต่เวลาท่านได้รับหน้าที่ในการปกครองดูแลสิ่งที่ท่านทำแรกก็คือ ในเมืองมะดีนะห์นะครับพอรู้ว่าท่านอุมัรเนี่ยเป็นคอลิฟะห์ทุกคนกลัวนะครับสถานที่ที่เคยเป็นที่นั่งเล่นหน้าบ้านสนามเด็กเล่นน่ะไม่มีใครมาเลยเพราะกลัวท่านอุมัรอุมัรเห็นผิดปกติก็เลยเรียกมา ประชาชนเป็นคุตบะห์แรก มิมบัตของท่านนบีที่เคยยืนมิมบัตที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกที่เคยยืนท่านยืนแล้วก็บอกกับประชาชนในเนื้อหานะครับส่วนหนึ่งจากเนื้อหาท่านอุมัรได้ประกาศกับประชาชนอย่างไร ท่านอุมัรบอกว่าใครก็ตาม ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลต่ออิสลามไม่บิดพลิ้วต่ออิสลาม ฉันเนี่ยจะเป็นคนรับใช้เขา ฉันจะตักน้ำให้เขาฉันจะเป็นคนรับใช้เขาใครก็ตามที่รักอัลลอฮ์รักรอซูลไม่บิดพลิ้วไม่ทรยศต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ฉันอุมัรอิบนุคอตตอบจะดูแลเขา แต่ใครก็ตามที่เขาบิดพลิ้วต่อสัญญาของอัลลอฮ์ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้นำจงระวังไว้ว่าถ้าหากเป็นคนอย่างนั้น จะมีอะไร คนคนนี้คนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ในขณะที่ฉันปกครองเนี่ยนะ แก้มของเขาจะแนบดิน แก้มของคนคนนั้นจะแนบดินแนบที่ดิน แล้วแก้มอีกข้างจะมีเท้าของอุมัรเนี่ยเหยียบอยู่นี่คือคำกล่าวของท่านอุมัรที่บอกกับประชาชนฉะนั้นวางใจได้แต่ฉัน ถ้าเป็นคนดีนะครับฉันจะดูแลเขาอย่างดีเลยฉันจะเป็นคนรับใช้ให้เขาซะด้วยซ้ำท่านอุมัรบอกอย่างไรต่อไป พอท่านอุมัรได้รับตำแหน่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเคยมีร้านค้าเป็น10 20 ร้านมากมายท่านหยุดทุกอย่างเลยมารับเงินเดือนที่เพียงพอที่จะประทังชีวิตแล้วก็บอกกับลูกทุกคนท่านอับดุลลอฮ์นะครับ หรือว่าลูกๆของท่านทั้งหมดบอกว่าให้หยุดกิจการร้านค้าทั้งหมด ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะสร้างความร่ำรวยเพราะพวกเจ้านั้นเป็นลูกของฉันลูกของอุมัรให้หยุดกิจการทั้งหมด ให้ได้รับเงินวันหนึ่งนะครับรับเงินจากกองคลังไบตุลมานส่วนกลางเท่านั้นวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมครับลูกของท่านอุมัร ท่านจะเป็นลูกของท่านอับดุลลอฮ์นะครับซึ่งเป็นอับดุลลอฮ์ท่านเป็นลูกของท่านอุมัรเนี่ยนะครับมีหลานวิ่งตามหลังมา ปรากฏว่า หนูน้อยคนนั้นน่ะ เขาเห็นอินทผลัมที่มันร่วง เศษอินทผลัมร่วงเด็กหนุ่มเด็กน้อยคนนั้น หยิบเข้าปาก ท่านอุมัรเหลือบไปเห็นเขาถามว่าลูกคนนั้นใครอ่ะลูกของใคร ลูกชายของท่านบอกเขาคือ หลานของอุมัรอิบนุคอตตอบ ท่านอุมัรไม่รักเหรอ รักครับรักหลานที่คุณปู่คุณย่าทุกคนละรักหลานหมดละครับ ท่านอุมัรบอกว่านั่นแหละนี่คือลูกหลานของอุมัรลูกหลานของฉันหลานของฉันฉะนั้นความยากลำบากต้องอดทนท่านรู้ว่านี่คือหลานฉันแต่ฉันจะบอกกับพวกเจ้าว่าอย่าสร้างความอย่าทรยศต่ออัลลอฮ์นะครับอย่าคดโกงอัลลอฮ์นะแม้จะต้องเก็บอาหารข้างทางกินก็ตาม มีเรื่องที่จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งของท่านอุมัรเนี่ยพี่น้องครับการเป็น ผู้ที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยนะครับท่านไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะครับไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้อยู่รถหรูรถกันกระสุนอะไรไม่มีผู้ติดตามไม่ต้องจอดรถสี่แยกไฟแดงให้คนอื่นจอดหมดแล้วตัวเองไปได้กับคนที่มีตำแหน่งไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่กินหรูอยู่สบายนะตำแหน่งผู้นำไม่ใช่กินอยู่สบายแต่ในยะคนที่เป็นผู้นำก็คือเขาเป็นคนรับใช้ของประชาชนอย่างจริง ไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่หลอกๆนะครับไม่ใช่พอมีตำแหน่งแล้วก็ทำไมโอ้โหกินหรูอยู่สบายนะครับสี่แยกไฟแดงคนรถก็ติดกันอันนี้ก็คนนี้ก็พวกนี้ก็ไปได้อันนั้นไม่ใช่ครับจะต้องอยู่อย่างคนที่คือถูกเลือกมา ท่านอุมัรก็เหมือนกันเดินดูประชาชนเวลาค่ำคืนน่ะเดินไปหาประชาชนว่าคนไหน เขาตกทุกข์ได้ยากบ้างคนไหนที่ต้องการจะรับการช่วยเหลือบ้างนะครับ คืนนั้นท่านอุมัรเนี่ยนะครับไปตรวจตาประชาชนตามแคมป์ต่างๆนอกเมืองมะดีนะห์ ได้ยินเสียงคือบ้านเนี้ยเป็นอาหรับชนบทนะอยู่นอกเมืองชนบทนะ กลางคืนท่านอุมัรก็ไปเงี่ยหูฟังเอ๊ะเขามีอะไรบ้านนี้ในตรงเนี้ยมี เป็นครอบครัวของหญิงม่ายแล้วก็มีลูกสาว แม่ก็ต้องการจะลองใจลูกนะครับจริงๆแล้วแม่ต้องการจะลองใจลูกมากกว่านะครับคุณมาได้ อธิบายก็คือว่า ลูกเขามีอาชีพขายนมนะ ลูกนี่ไม่เป็นไร เวลาที่ลูกเอานมไปขายเวลามีลูกค้ามาซื้อนมลูกก็แอบหยอดใส่น้ำเข้าไปสิมันจะได้เต็มๆปริมาณมันจะได้เพิ่มขึ้นแม่ก็แนะนำลูกสาวโดยประมาณนั้น ลูกสาวบอกไม่ได้คุณแม่อาชีพของเราต้องซื่อสัตย์ต่ออัลลอฮ์แม่ก็บอกไม่เป็นไรหรอกอุมัรก็ไม่เห็นหรอกอุมัรก็ไม่รู้หรอกเขาอยู่ไกลเขาไม่เห็นสิ่งที่เราทำหรอกนะ แม่จ๋าถึงแม้ท่านอุมัรผู้นำของเราจะไม่เห็นแต่อัลลอฮ์ทรงเฝ้ามองนั้นเราจะไม่คดโกงนะ แม่ก็ยิ้มโอ้ลูกเราซื่อสัตย์มากคำพูดแบบนี้เป็นที่มาของการที่ท่านอุมัรเนี่ยดีใจกลับไปบ้านบอกกับลูกของท่านบางคนว่าใครจะแต่งงาน ไปเจอลูกสาวแล้ว ไปเจอลูกสาวแล้วไปเจอว่าที่สะใภ้แล้ว ใครจะแต่งก็มีลูกชายของท่านอุมัรท่านหนึ่งนะครับบอกผมครับยินดีจะแต่งครับแต่งกับใครแต่งกับเด็กกำพร้าลูกของหญิงขายนมอยู่ชนบทใครจะแต่งเนี่ยเขาไม่ได้ดูที่มหัดนะ ไม่ได้ดูที่โอ้ยมหัดใหญ่โตไม่ใช่นะครับไม่ได้ดูที่ความร่ำรวยแต่ดูที่ความซื่อสัตย์ของหญิงสาวคนนี้ ท่านอุมัรก็จัดการแต่งให้โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ยครับนี่แหละครับคือเป็นคุณแม่คุณยายของท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซซึ่งถือว่าเป็นคอลิฟะห์ท่านที่5ก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนี่คือต้นตอของความดีงาม นะครับฉะนั้นการมีครอบครัวในอิสลามพี่น้องครับถ้าต้นทุนแห่งความมีความซื่อสัตย์ต่ออัลลอฮ์นะครับมีสิ่งที่ดีเนี่ยลูกหลานจะเป็นที่รู้จัก ลูกหลานจะเป็นคนดีลูกหลานจะเป็นคนที่ ทำความดีให้นะครับเชื่อเถอะครับท่านผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับหญิงที่ดีกับหญิงชายที่ดีแล้วก็หากว่าใครมีครอบครัวอิสลามนะครับอย่างนี้จะเป็นความสุขความสุขเหมือนกับที่ ครอบครัวผู้ศรัทธาเนี่ยมีได้ครอบครองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติในโลกนี้ครับวันนี้ก็คงจะจากลาไปก่อนครับเรื่องเล่าคุยกันในวันศุกร์แล้วก็มีความสุขวันนี้ขอพระองค์ทรงตอบรับวันนี้ครับ ที่มัสยิดดารุลอิห์ซานสุเหร่าขาวมีคุตุบะห์นะครับอาจารย์นะครับวิทยากรอาจารย์ที่มีส่งคุณค่ามากครับวันนี้ที่สังกัดสันติสุข38นะครับพบกันที่มัสยิดนะครับมัสยิดนูรนัดวานะครับสังกัดสันติสุข38น้องจอกไปคุตุบะห์ที่นั่นนะครับแล้วก็จะพบกันวันนี้ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.